ใครรักและห่วงใยคุณเหลือเกิน ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย The Sun พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Fool พลังงานของคนธาตุลมนะคะ King ถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะ ชัดเจนนะคะ จริงจัง จริงใจ มีอิสระในตัวเอง ไม่พึ่งพาใครนะคะ เป็นคนที่อินดี้นะคะ มี มีแนวทางเป็นของตัวเอง มีทิศทางเป็นของตัวเองนะคะ มีความโลกส่วนตัวสูงด้วยนะคะ อิสระด้วย ตัดสินใจเองไปไหนเองนะคะ เครียดเอง คิดเอง ไม่แคร์ใครสักเท่าไหร่ หรือบางทีถ้าแคร์ก็ไม่บอกนะคะ พลังงานของคุณมีความเป็นตัวตน มีความ dependent มีความอิสระในตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็มีหลายอารมณ์ด้วยนะคะ เวลาสุขก็สุขมากๆ เวลาทุกข์ก็ทุกข์มากๆ แล้วก็เวลาที่อิสระปล่อยจอยก็คือปล่อยสุดๆ แต่เวลาที่จะ นิ่งจะเงียบจะไม่สนใจใคร ขังตัวเองไว้กับความคิดความรู้สึกของตัวเองไม่ไปพบไปเจอใคร ก็มีนั่นเองนะคะ อาจจะขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ที่ได้พบเจอ อาจจะเป็นคนที่เวลาเครียด จะไม่ชอบยุ่งกับใคร ชอบแก้ไขปัญหาเอง ชอบคิดเงียบๆนะคะ ใช้สติตั้งใจ ที่จะแก้ไขปัญหาก็ได้ แต่เวลาที่จะเล่นเวลารีแลกซ์ก็คือรีแลกซ์มากๆ เป็นคนไปไหนได้เอง ทำอะไรได้เอง คิดเองตัดสินใจเองด้วยนะคะ ในพลังงานของคุณ เรามาดูกันว่าใครที่รักเราก็ห่วงใยคุณเหลือเกินนะคะ ขอพลังงานของคนที่รักเราก็ห่วงใยคุณเหลือเกินหน่อย เขาคือใคร ใครที่รักและห่วงใยคุณเหลือเกิน ขอไพ่บอกที ใครที่รักและห่วงใยคุณเหลือเกินนะคะ เขาคือใคร The Empress นะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุน้ำคนธาตุไฟ เป็นคนเก่งเป็นคนขยัน มีแนวทางมีทิศทางเป็นของตัวเอง ช่างพูดช่างเจรจา เป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะคะ เก่งแก้ไขเก่งพูดคุย มีความยืดหยุ่นอยู่กับปัจจุบันนะคะ เป็นคนที่มีความหนักแน่น มีความมั่นคง แล้วมีความสุขกับตัวเองมากๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขามีความห่างไกล มีความไม่ชัดเจน มีความไม่แน่นอน มีความเหินห่างเกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆนะคะ เสน่ห์จากคำพูด จากการวางตัว จากความเข้มแข็ง จากการแก้ไขปัญหา รู้จักคนเยอะ ชอบเข้าสังคม บุคลิกดีนะคะ มีความแตกต่าง บุคลิกมีความแตกต่างจากคุณ คุณจะเป็นคนที่เก็บตัวเงียบมากๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ไม่ค่อยสนใจใคร เขาจะเป็นคนที่รู้จักคนเยอะ เป็นจุดสนใจนะคะ ได้รับความสนใจใส่ใจจากคนรอบข้างคนรอบตัวค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขารักแล้วก็ห่วงใยคุณในเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้นะคะ หากว่าเขารักเขาห่วงใยคุณเหลือเกินนะคะ เรื่องที่เขารักแล้วก็ห่วงใยคุณนะคะ เป็นเรื่องอะไร เขาห่วงใยคุณในเรื่องอะไรนะคะ The Tower นะคะ อารมณ์ร้อน ด่วนตัดสินใจนะคะ โมโหนะคะ หุนหันพลันแล่นนะคะ ใจร้อนนะคะ คิดไวทำไว ด่วนตัดสินใจนะคะ ครอบครัวนะคะ ความตั้งใจ สิ่งที่คุณจะทำ เป้าหมายของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่คิดไวทำไวนะคะ ครอบครัวค่อนข้างจะมีความสำคัญเนาะ แล้วก็หน้าที่การงานมีความสำคัญสำหรับคุณมากๆ แต่บางทีอาจจะด่วนตัดสินใจจนเกินไปนั่นเอง แล้วก็อาจจะมีความผิดพลาดตามมานะคะ มืดแปดด้าน หาทางออกไม่ได้ แต่นิ่งเงียบนะคะ ไม่บอกใครเก็บไว้เองนั่นเองนะคะ ความเครียดของคุณ ความไม่ไว้ใจใครของคุณนะคะ แล้วก็การด่วนตัดสินใจ ความใจร้อนของคุณนั่นเองที่ เขาเป็นห่วงมากๆนะคะ แล้วเขาก็รักในตัวคุณ คุณคือครอบครัวของเขา คือคนที่เขารักนะคะ ความขยัน ความตั้งใจ บางทีอาจจะตั้งใจมากๆ ตั้งใจจนเครียดนะคะ เครียดแล้วไม่บอกใคร เครียดแล้วเก็บไว้เองนะคะ คิดเองเครียดเอง แก้ปัญหาเอง บางครั้งก็อาจจะแก้ปัญหาเพราะว่ามองไม่รอบด้านนะคะ ก็อาจจะทำให้เหมือนมีปัญหาเพิ่มขึ้น แล้วก็แบกรับปัญหาต่างๆไว้เองนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องที่เขาเป็นห่วงคุณที่สุดนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร บางคู่อาจจะเป็นรักทางไกล บางคู่อาจจะเป็นรักที่ยังไม่ได้ผูกมัด ยังไม่ได้ชัดเจนต่อกัน คุณเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ เก็บตัว รักสันโดษ โลกส่วนตัวสูง ชอบทำอะไรเอง คิดเอง เครียดเอง แก้ไขปัญหาเอง แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เองนะคะ เขาจะเป็นคนที่ เก่งพูด เก่งเจรจา เก่งประสานงาน ชอบเข้าสังคม มีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีความยืดหยุ่นในตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ด้วย คารมดีมากๆ บุคลิกดี มีเสน่ห์ ทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์ การพูดคุย การประสานงาน ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆ ได้พบเจอคนเยอะๆ ได้ประสานกับคนเยอะๆ ได้รู้จักคนเยอะๆ เขานั่นเองนะคะ คือคนที่รักแล้วก็เป็นห่วงคุณเหลือเกินในตอนนี้นะคะ เขารักคุณ คุณคือคนในครอบครัวของเขา คุณมีความสำคัญสำหรับเขา เรื่องที่เขาเป็นห่วงคุณที่สุดก็คืออารมณ์ของคุณ การตัดสินใจของคุณ ความโดดเดี่ยวในหัวใจของคุณ ปัญหาที่คุณแบกไว้แล้วคุณไม่บอกใคร แล้วคุณเก็บไว้เอง คุณเครียดเองนั่นเองนะคะ จนบางทีอาจจะไม่มีเวลาดูแลตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นการทำร้ายตัวเองจากความเครียด จากความโดดเดี่ยวของตัวเองนั่นเองนะคะ จากความคิดที่โดดเดี่ยวของคุณนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องที่เขาเป็นห่วงคุณที่สุดในตอนนี้นั่นเองนะคะ